ชาวพุทธไม่สบายใจอีกแล้ว เพราะว่ามีพระรูปหนึ่งนะคะ ไปเดินเที่ยวเรี่ยไรขอเงินญาติโยมในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งสุดท้ายค่ะ พอคนไม่ให้เงิน ท่านก็โวยวายแบบในคลิปนี้ค่ะ
รถคันนี้ ซอยอาจารย์นี่จักลอยนึง ก็ได้ฮอดนี่คือบ่ว่าสิฮอดอยู่มั้งนี่ยากบ่นี่
บ่ยากถามมาซื่อนี่ล่ะ
ก็นั้นก็บอกกันโอ้ยพ่อขนาดโอ้ย เรียบเลย
ฮะ
โอ้ยเนาะ ขอ ว่าไงก็บอกว่า
บ่แม่นบ่ให้ก็ถามว่ามาจากไหนไปจังได โอ้ยเนาะ หลวงพ่อ
เนี่ยบวชวัดไหนไม่ให้ก็ไม่บอกละ
หลวงพ่อมีการบอกเลยเหรอฮะว่าทำไมไม่ให้100 200บอกเป็นตัวเลขเลยเหรอฮะ
เนี่ยแหละค่ะซึ่งพอเกิดคลิปนี้ออกไปในโลกออนไลน์เนี่ยชาวเน็ตตั้งคำถามบอกพระจริงพระปลอมยืมผ้าเหลืองของพระสงฆ์มาใส่เพื่อเรียรายเงินชาวพุทธหรือเปล่าเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันในตำบลนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะทางคนถ่ายคลิปเนี่ยก็คือนายวีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเขาถ่ายคลิปเห็นพระรูปนี้ขอเงินชาวบ้านในปั๊มไปทั่วเลยแล้วก็เดินมาคุยกับคุณวีรพลเองเนี่ยโดยบอกว่าโยมช่วยค่าน้ำมันอาตมาหน่อยได้ไหมสัก100ก็ได้พอดีไปเผาศพอาจารย์ที่วัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายญาติโยมเนี่ยเขาไม่ถวายปัจจัยให้เลยสงสัยเป็นเพราะมีพระไปร่วมงานเยอะแล้วก็ชี้ไปที่รถปิกอัพ4ประตูค่ะบอกว่าเนี่ยอาตมามากับพระอีก2รูปมาจากวัดแม่ฟ้าวนารามอำเภอกุมภวาปี แต่คุณวีรพลหันไปเห็นเนี่ยมันเป็นป้ายชื่อสำนักสงฆ์นี่ยังไม่เป็นวัดนี่ก็เลยถามท่านท่านบอกว่ากำลังจะขอเป็นวัดอยู่เพราะถามย้ำอีกทีว่าท่านบวชวัดไหนเท่านั้นแหละโมโหเลยโวยวายแล้วก็ขึ้นรถออกไปเลยค่ะ แต่ตัวคุณวีรพลซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปนี่ยังไม่เลิกนะคะก็พยายามจะขับรถตามไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ทันค่ะโดยพนักงานปั๊มให้ข้อมูลว่าเห็นพระ3รูปนี้มาเดินขอเงินยังหาคำตอบไม่ได้ว่าตกลงพระจริงหรือพระปลอมลองไปฟังเพิ่มเติมจากคุณวีรพลคนถ่ายคลิปค่ะ
คือถ้าอยากหาเงินไปขอทานข้างนอกดีกว่าอย่ามาขอทานในคาบผ้าเหลืองในชุดผ้าเหลือง
อืม
นะฮะอยากขอทานก็ไปขอทานดีๆโลดจริงๆนะครับพ่ออีกผมก็จะ ตรวจสอบเบื้องเลยครับว่ามีใบสุทธิบ่ พฤติการแบบนี้เป็นยังไงก็จะพาไปหาเจ้าคณะอำเภอเลยครับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดหาอุปสรรคเลยไหมครับมา
อืม อืม
ประพฤติแบบนี้มันบ่แม่นเด้อ
หลังเกิดเหตุนะคะก็คุณวีรพลเนี่ยนำคลิปไปโพสต์ในเพจไงก็เรียกร้องว่าอยากจะให้ช่วยกันตรวจสอบหน่อยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูซิว่านี่พระจริงหรือเปล่าหรือเป็นแก๊งห่มผ้าเหลืองมาเรียรายเงินชาวบ้านค่ะ
นะครับก็รอตรวจสอบเรื่องนี้นะครับเพื่อให้เกิดความกระจ่างด้วยนะครับ